สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องนัดคุงถ่ายไปได้ทุกทุกท่านครับ สวัสดีพบกันวันนี้เช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่า หกสิบสี่ นะครับ วันนี้นะครับสำหรับคลิปหวยลาวนะครับ แนวทางลาวผมได้ลงไปก่อนหน้านี้แล้ว คลิปนี้อ่าจะมาให้แนวทางหวยฮานอยประจำวันนี้กันนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ แนวทางฮานอยก็ให้เน้นเจ็ดเน้นแปดนะครับหวยออกห้าเจ็ดสองนะครับ ก็ได้วิ่งเจ็ดนะครับ ถูกเต็มๆนะครับอ่าเห็นไหมครับข้างหลังผมตอนนี้วันนี้นี่ๆครับ ข้างหลังผมนี่ครับ รู้สึกจะเป็นตัวเลขนะครับแปดศูนย์นะครับแปดแปดนะครับเนี่ยเห็นไหมครับอ่าใครตาดีได้ตาร้ายตาเสียนะครับ วันนี้เป็นแนวทางนะครับ เอาไปลุ้นกันนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับ ชุดสามตัวนะครับอ่าผมให้ไปเลยนะครับ ชุดสามตัวนะครับ คิดเหมือนเดิมนะครับ สูตรเดิมนะครับสามตัวมีเจ็ดหกห้าแปดหกสองหกหนึ่งเก้าสองหกเก้านะครับ ตัวเน้นนะครับ เน้นวันนี้เน้นหกนะครับ เน้นหกกับแปดนะครับอ่าไปจับคู่จับชุดได้เลยนะครับสามตัวนะครับนี่เจ็ดหกห้าแปดหกสองหกหนึ่งเก้าสองหกเก้าสองตัวนะครับ ผมชอบหกนะครับ วันนี้สองตัวก็จะเป็นหกสองหกห้าหกเก้านะครับ แล้วก็หนึ่งเก้านะครับอ่าแถมให้หนึ่งตัวแปดเก้านะครับอ่าทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าสองตัวห้าชุดสำหรับสามตัวให้สี่ชุดนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับสามตัวฮานอยวันนี้นะครับเจ็ดหกห้าแปดหกสองหกหนึ่งเก้าสองหกเก้านะครับอ่าพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับจะเอาไปแทงหวยฮานอยปกติฮานอยพิเศษฮานอย วี ไอ พี ก็ได้นะครับ วันนี้ให้เน้นหกนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับ แนะนำให้แทงฮานอยปกติรอบ สิบแปด สามสิบ นนะครับสองตัวนะครับ ผมชอบเลขหกนะครับ วันนี้ถ้าใครจะวิ่งหกก็วิ่งลูดได้เลยนะครับ มีหกสอง หกห้า หกเก้า หกแปดนะครับหนึ่งเก้า แปดเก้านะครับ ลองดูเผื่อโชคดีนะครับ คำเตือนนะครับเป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนะครับอันนี้เป็นแค่แนวแนวทางเชิงสถิติ นะครับในการคำนวณหวย นะครับอาจจะเข้าบ้างถูกบ้างผิดบ้างก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมคิดได้แบบไหนผมก็แทงแบบนั้นนะครับ อยากให้ทุกคนได้มีตังค์ใช้กันในช่วงโควิดเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปเสียแทงเยอะนะครับก็ เอา เบาได้เบาตามเท่าที่เรามีทุนนะครับห้าบาทสิบบาทก็แล้วแต่นะครับ วันนี้ผมชอบชอบที่สุดเลยครับเลขหกนะครับก็ลองดูนะครับหกสอง หกห้า หกเก้า หนึ่งเก้า แปดเก้านะครับแถมหกแปด นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆปังๆถูกสามตัวตรงนะครับ ดูตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างๆผมเนี่ยครับเห็นเลขแปดศูนย์ไหมครับ ผมเห็นเป็นแปดศูนย์นะครับแปดหนึ่งศูนย์นะครับ ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ ผมชอบรัฐบาลนะครับแปดหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์ อันนี้แถมให้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ ก็ คนทำคลิปนะครับจะได้มีกำลังใจนะครับกดแชร์กันไปนะครับแชร์ ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีถูกบ้างผิดบ้างนะครับแต่ส่วนมากจะถูกนะครับ ก็เลขเดินดีกำลังเลขดีนะครับก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับรวยๆปังๆนะครับขอบคุณครับ